สวัสดีปุ้มฮาโลวีน คนเรานี่ ทำผิดต่อระบอบประชาธิปไตยของพ่อกันนะ ทำผิดต่อ ระบอบประชาธิปไตยของพ่อ คือ พ่อหลวง พระมหากษัตริย์ ที่ปกป้อง พระพุทธศาสนา ปกป้อง โลกใบนี้ให้เกิดสันติสุขสันติภาพ ให้ทุกคนในโลก สิ่งมีชีวิตบนโลกไม่หิวโหย คำว่าไม่หิวโหย ถ้าทุกคนไม่หิวโหยแล้วจะเบียดเบียนกันไหม จะละเมิดกันไหม ในเมื่อไม่หิวโหยแล้ว แต่ที่ว่าหิวที่ว่าละเมิดกันเบียดเบียนกันนี้ก็เพราะความหิวโหย ทศพิธราชธรรมสิบ ทศพิธราชธรรมแปลว่า ทศพิธราชธรรมแปลว่าคุณธรรมสิบประการ ของพระราชาผู้ปกครองประเทศในที่นี้หมายถึงคุณธรรมสิบประการของผู้นำหรือผู้ปกครองในระดับ ในระดับต่างๆตั้งแต่ผู้ปกครองชุมชน หมู่บ้านตำบลไปจนถึงผู้ปกครองประเทศดังนี้ หนึ่งรู้จักให้รู้จักให้ ทาน ทานผู้นำที่ดีต้องไม่เห็นแก่ตัวต้องรู้จักให้คือพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ กำลังใจ ทรัพย์หรือความคิดที่ถูกต้องดีงามแก่สมาชิกของสังคม สอง มีความประพฤติดีงามมีความประพฤติดีงามศีล ศีลผู้นำที่ดีต้องประพฤติตนดีทั้งกาย วาจาและใจ ต้องมีระเบียบวินัยและเป็นแบบอย่างของคนในสังคม สังคมใดมีผู้นำประพฤติตนดี มีศีลธรรมและวินัย มีศีลธรรมและมีวินัยสังคมนั้นย่อมเจริญและสงบสุข